ตอนนี้กำลังทำอะไรคะ
เอ่อกำลังทำเอา อันนี้ขึ้นครับเพื่อเอาลมเข้าไปคือในเต็นท์ร้อนมากครับ
เอาแอร์มาเปล่า
ครับไม่ได้เอามาครับ ครูครูก็หลู่เกินไป
<laughs> นี่อันนี้น้องโอ๊ตน้องโอ๊ต
ไอ้มาร์ค
จะนอนได้ไหมคะคืนนี้นอนกันกี่คนนะวันนี้
สองครับ
สองเสร็จแล้วใช่ไหมเต็นท์ใครอันนี้เต็นท์ใครคะ ขอดูได้ไหมรกป่ะในเต็นท์อะ
ไม่ลบแต่มีเศษเพราะว่ามันเคยเอาไปกลางอยู่
มันมีเศษ
ที่ดูดฝุ่นต้องเข้าแล้ว นี่ ลูกไปหาโอนูบ้าง สวัสดีค่ะ อยู่กี่คนเต็นท์นี้อยู่กี่คน จริงนะ ดีอ่ะ เดี๋ยวครูมากางเต็นท์อยู่แถวนี้ เราจะไปดูห้องสิบห้านะครับ ตรวจเต็นท์ตรวจเต็นท์หน่อย สวัสดีค่ะ นอนคนเดียวเหรอ อุ้ยเลิศ นี่กันแดดเข้ากระติกเพื่อนแล้ว นี่ ส่วนใหญ่นอนเต็นท์ละคนเหรอสองคน
ของมุมสองคน
พอแล้วเนี่ยสองคนอ่ะ
ออกมายังเย็นอ่ะ โอ้ยนั่นนอนคนเดียวอ่ะเต็นท์ใหญ่อ่ะ
โอ้ สวัสดีครับ
เพื่อนมาฝากของที่เต็นท์ผมด้วย
นี่คือหวานของเรียบร้อย
หัวหน้าเป็นไหนเนี่ย
นี่ครับ
<laughs> หมดละ เช็คเต็นท์นี้หน่อยสิเปิดเต็นท์นี้หน่อยเร็ว ไหนหันหน้ามา
เดี๋ยวครูยังไม่ได้พับบ้านเลย
โอ้โหอันนี้ยังสะอาดนู่นไปดูเต็นท์หยุมอะไรกันไว้ไม่รู้